กราบใจทีมงานและการต่อสู้อันดุเดือดของจักรพรรดิและยุคสมัยใหม่ที่ชั่วร้ายที่สุดในอนิเมะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราก็จะพูดถึงความดุเดือดเลือดพล่านของอนิเมะตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด นั่นเองครับก็เรียกว่ากราบใจทีมงานอนิเมะเลยนะ ทำมาได้ดีมากสนุกสนานเล้าใจกันแบบสุดๆนะก็มาถึงแล้วนะครับผมสำหรับการต่อสู้บนดาดฟ้าอันจริงจังครับจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีการเริ่มสู้กันมาบ้างแล้วใช่ไหมผมแต่ว่าก็อาจจะมีการต่อยทีละนิดทีละหน่อยนะแต่ว่าพอมาในตอนล่าสุดนี่นะครับผมตอน หนึ่งพันสิบเจ็ด นะเรียกว่าทุกคนนะครับ สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาทั้งห้าตัวเนี่ยได้สาด skill ได้โชว์ skill ใส่กันอย่างเต็มที่ครับรวมถึงทางด้านจักรพรรดิเองครับทั้งไคโดและบิ๊กมัมครับก็เริ่มที่จะมีการต่อสู้โต้ตอบกับพวก สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวายุคสมัยใหม่นี้ด้วยแล้วครับมันก็ทำให้เกิดฉากต่อสู้ที่ดุเดือดสุดเร้าใจแล้วก็เร้าอารมณ์สุดๆนะก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันครับว่าฉากเดือดๆในตอนนี้ครับผมมันเดือดสักแค่ไหนเป็นยังไงบ้างครับแค่เปิดตอนมาเนี่ยก็ถือว่าบิวเราเต็มที่แล้วครับผมลูฟี่มีการเปลี่ยนไปใช้เกียร์สี่ครับแล้วการเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่ของลูฟี่คือแบบแม่งดูแบบทรงพลังมากเลยคือดูแบบบิวอารมณ์มากเลยครับว่าเฮ้ยเกียร์สี่ของลูฟี่มันคืออะไรที่แบบสุดยอด the best นะผม อารมณ์ของลูฟี่ที่เปลี่ยนเป็นเกียร์สี่เนี่ยไม่ยังกับลูฟี่แปลงร่างได้เข้าใจไหมเราจะเห็นแบบฮาคิแบบค่อยๆปกคลุมตัวลูฟี่อารมณ์แบบเหมือนพวกกระบวนการเซนไตแปลงร่างอะไรเงี้ยเราจะเห็นแต่ละส่วนของร่างกายลูฟี่เนี่ยค่อยๆขยายใหญ่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นมาครับแล้วก็ยังมีแบบดนตรีบิวอีกด้วยนะครับผมตึงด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 ึงตึงดึงตึงคืออารมณ์แบบแม่งโดนจากกระบวนการเซนไตก็จะผมก็ ถามว่าชอบไหมเออชอบนะผมแต่ว่าภาพในวัยเด็กมันก็แบบลอยขึ้นมาเสียงดนตรีในวัยเด็กลอยขึ้นมาแบบพวกกระบวนการห้าสีเซนไตแม่งแปลงร่างอะไรอย่างงี้นะแล้วไม่ใช่แค่ลูฟี่ครับไอตอนที่คิดเนี่ยทำการสร้างหุ่นขึ้นมานี่คือชัดเลยกระบวนการห้าสีตอนเรียกหุ่นชัดๆเลยผม เราจะเห็นเหล็กแต่ละชิ้นแต่ละส่วนเนี่ยค่อยๆมารวมกันค่อยๆประกอบกันครับแล้วแม่งแบบมีเสียงเหล็กกระแทกกันนะฟีดตึงฟีดตึงอย่างเงี้ย คือเหมือนกระบวนการเซนไตแม่งแบบประกอบร่างหุ่นยนต์กันนะคิดก็เอากับเขาด้วยนะทางด้านรอเองก็เท่ไม่หยอกครับก็มีการเรียกกลุ่มก้อนหินนะครับผมที่จะเอาไปโจมตีไคโดครับแล้วเจ้ากัปตันทั้งสามคนนี้ก็พุ่งเข้าไปหาไคโดครับช็อตนี้ก็เท่อีกด้วยเหมือนกันครับเราจะเห็นกัปตันทั้งสามคนเนี่ยมีออร่าเป็นสีเฉพาะของพวกเขาครับอ่ะแต่ละคนก็มีสีในรูปแบบตัวเองเหมือนกันครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนอารมณ์และเปลี่ยนอารมณ์จากกระบวนการเซนไตแม่งกลายไปเป็นดราก้อนบอลแล้ว แม่งมีออร่ายังกระเบ่งพลังซูเปอร์ไซย่านะแล้วฉากแม่งก็เท่เลยเขาใส่เอฟเฟกต์ใส่รายละเอียดให้มันดูอลังการให้มันดูแบบทรงพลังดูน่าตื่นเต้นตลอดเลยนะสำหรับทีมงานอนิเมะนะทางด้านตัวไคโดเองนี่ครับผมก็โชว์ความบ้าดีเดือดเลยผมหน้าตาไคโดแบบมันสะใจ มากกับการต่อสู้ครั้งนี้นะครับไม่กลัวเลยพร้อมปะทะเลยครับผมสู้เจ้าเด้อจะเข้ามาเจ้าก็เข้ามาเลยเด้อคอยพร้อมเด้อนะครับแบบเบ่งพลังรอเลยครับก็จะมีทางด้านลูฟี่เนี่ยเปิดก่อนครับแล้วพอในตอนที่ลูฟี่ต่อยไคโดเนี่ย feel ระหว่างมังงะกับอนิเมะคือต่างกันครับผม feel ของมังงะเนี่ยเราไม่ได้ดูสะใจหรือว่าดูรุนแรงเท่านี้หรอกครับผมแต่ในตอนที่ลูฟี่ต่อยไคโดในอนิเมะครับเราจะเห็นว่าโหลูฟี่แบบต่อยบัตรเดียวเอาไม่อยู่ใช่ไหมแม่งมีซ้ำเว้ยมีหมัดสองซ้ำมีหมัดสามซ้ำนะครับเอาซักไคโดนี่คือกระเด็นไปไกลเลยครับอันนี้มันก็ทำให้การต่อสู้เนี่ยมันดูแบบดุเดือดมากขึ้นดูเร้าใจมากขึ้นนะครับเพราะเราก็จะได้เห็นแบบท่าทาง action ของตัวละครที่แบบโดนต่อยแล้วแม่งกระเด็นอย่างเงี้ยได้เห็นสีหน้าของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบพยายามจะซัดเอาให้ได้ซัดเอาให้ร่วงอย่างเงี้ยนะครับคิดครับผมก็มีการมาโจมตีไคโดครับคิดแบบพยายามที่จะใช้แรงกระแทกใช้การบดขยี้ไคโดครับแล้วก็มีทางด้านลอครับผมอ่ามาช่วยสมทบคิดครับเอาก้อนหินนะครับผมระดมโจมตีใส่ไคโดอะไรกันไปครับซึ่งไคโดเองเนี่ยก็ยอมรับครับว่าเป็นการโจมตีที่ดีครับเพราะว่าเขานั้นก็ไม่ได้รับความเจ็บปวดแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันครับก็จะมีฉากที่ไคโดเนี่ยย้อนนึกไปถึงตอนที่เขาอยู่กลุ่มล็อกนะครับก็น่าจะสื่อถึงเหตุการณ์ที่ก็อดวัลเล่ด้วยนั่นเองครับตรงนี้ขอเสริมนิดนึงตอนย้อนถึงกลุ่มล็อกเนี่ยแต่ละคนนี่แม่งร่างทองนั่นเลยนะ คือจะสื่อว่ายังไงคือสื่อว่าแต่ละคนนี่คือเก่งแข็งแกร่งเหลือเกินนะผมอยู่โหมดร่างทองอะไรอย่างเงี้ยเลยนะทุกครั้งที่มีการโจมตีครับเราจะเห็นว่าท่าโจมตีเนี่ยมันดูแบบทรงพลังกันทุกท่าเลยอ่ะอย่างตอนที่ไคโดใช้ท่าวายุพินาศนี้ครับผมโอ้ก็ถือว่าแตกต่างกับตอนมังงะพอสมควรนะเออในมังงะเนี่ยมันก็ไม่ได้มีชีวิตชีวาขนาดนี้หรอกใช่ไหมครับอ่ะเห็นแบบโอ้โหไคโดแม่งสร้างพายุขึ้นมาครับผมแล้วก็แบบแม่งปล่อยลมเฉือนออกมาครับพลังโจมตีดูน่ากลัวอย่างเงี้ยนะลูฟี่มีการโจมตีแรงๆใส่ไคโดครับอย่างเช่นอ่ะปืนหมัดไรเฟิลคิงคองยางยืดครับซัดซะไคโดหน้าหันเลยครับอ่าเจ้าคิดนี่ก็มีการมาจับใส่ท่าสแลมกิฟสันนะท่าที่ผมประทับใจมากๆเลยในตอนนี้ครับก็คือท่า Gamma Knife ของลอเลยครับผมท่านี้แม่งดูน่ากลัวมากอ่ะ แม่งใช้แบบ Gamma Knife ใช่ไหมครับผมเป็นการโจมตีที่สร้าง damage ใส่ภายในศัตรูครับคือแม่งแทงเข้าไปอ่ะตัวไคโดแม่งยังกระจะระเบิดให้ได้ก็จะแบบโอ้โหออร่าแสงเสริมแม่งทะลุตัวไคโดครับและแม่งมีการฉายเห็นภายในไคโดนะแบบเห็นเครื่องในไคโดอะไรเงี้ยผมโอ้โห ไคโดมคงทรมานมากครับผมโดนท่านี้เข้าไปนะเท่านั้นไม่พอยังมี killer อีกครับผมใช้เคียวโซนิกปั่นตัวไคโดครับเอาซะภายในของไคโดเนี่ยเลือดพุ่งกระฉูดกระฉาดเลยครับอธิบายเสริมตรงนี้นิดนึงครับถ้าเคียวโซนิกเนี่ยเราจะเห็นว่าโหมันเหมือนกับว่าแบบปั่นแทบจะผ่าตัวไคโดเลยใช่ไหมครับผมแต่อันนี้ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ผ่าตัวไคโดอะไรกันสักขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่าถ้าเคียวโซนิกเนี่ยครับผมมันเหมือนกับว่าอาจใช้คลื่นเสียงนะผมโจมตีภายในไคโดครับซึ่งก็แล้วครับผมเป็นท่าที่รุนแรงพอสมควรนะเอาซักไคโดเนี่ยลองลั่นจากเหมือนกันครับและแน่นอนครับว่าที่เด็ดแล้วก็เป็นไฮไลท์เลยครับท่าโจมตีของโซโลครับผมโซโลผสานพลังกับดาบเอ็นมาร์ครับง้างดาบที่จะฟันไคโดครับซึ่งโหการง้างดาบของโซโลนี่คือง้างนานมากครับง้างจนแบบบิ๊กมัมบอกให้ไคโดระวังตัวนะ แล้วมันก็เหมือนกับมีการบิ้วพลังอานุภาพความรุนแรงในท่าโจมตีนี้ระดับหนึ่งเหมือนกันครับเพราะเขาอ่ะบิ้วนะครับแล้วก็ทำให้ไคโดเนี่ยเห็นภาพซ้อนทับระหว่างโอเด้งกับโซโลลอยขึ้นมาเลยครับก็แบบว่าเป็นท่าโจมตีที่แบบรุนแรงมากๆนะโซโลเนี่ยครับก็ใช้ท่านี้เนี่ยโจมตีไคโดไปครับแต่ว่าตัวไคโดเนี่ยเหมือนกับว่ามันเบี่ยงตัวหลบได้นิดนึงครับแล้วก็บวกกับด้วยการที่โซโลเนี่ยอาจจะยังควบคุมดาบเอ็นมาได้ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ครับก็เลยกลายเป็นการโจมตีที่พลาดเป้าไปครับแต่คือแบบแม่งตัดเอาซะแบบเขาเกาะโอนิชิมะเนี่ยหลุดไปเลยอ่ะ เขาทั้งแท่งนะผมเขาใหญ่ๆนะผมแม่งหลุดไปเลยนะโอ้ที่ท่านี้ถ้าฟันโดนไคโดนะ ก็เรียกว่าก็คงเจ็บเอาการพอสมควรนะครับผมแหมแต่ได้ผมเสียดายวืดไปซะได้ครับตอนนี้ครับก็มีฉากที่ทางด้านบิ๊กมัมเนี่ยโจมตีพวกสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาบ้างแล้วครับก็มีการใช้ท่าเทพแห่งสายฟ้าเทพสวรรค์เทนไมไดจิไซโจมตีครับเป็นแบบโอ้สายฟ้าแบบแม่งเปรี้ยงปร้างทั่วท้องฟ้าทั่วท้องนภานะแล้วเป็นสายฟ้าที่ไม่สามารถหลบได้ด้วยเพราะว่าไอ้สายฟ้าพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็น homie ของบิ๊กมัมเหมือนกันนะแบบแม่งวิ่งเลี้ยวซิกแซกนะแล้วก็ไปโจมตีศัตรูอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นท่าที่น่ากลัวเหมือนกันนะผมก็โดนกันไปตามๆกันไอ้ลูฟี่ก็โดนเหมือนกันนะแต่ว่าลูฟี่ไม่เป็นไรเพราะว่าลูฟี่เป็นยางนะผมทำเอาบิ๊กมัมในหน้าเหวอนะ มีมในตำนานย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับไอตอนที่ก็อตเอเนลอะไรเงี้ยผมแบบทำหน้าเหวอตอนเจอกับลูฟี่นะเขาก็ทำมีมมาล้อเลียนกันอีกครั้งหนึ่งนะไคโดเอามั่งเว้ยใช้ท่าโบโลเบตโจมตีใส่ลูฟี่เว้ยแต่ลูฟี่ไม่เป็นไรเว้ยไคโดก็งงเฮ้ยอะไรนะอย่าบอกนะว่าไฟเนี่ยก็ทำอะไรแกไม่ได้นะลูฟี่บอกอ๋อไอเรื่องไฟเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นว่าฉันฮึดเว้ยฉันใจสู้ฉันฮึกเหิมเว้ยผมช่วงท้ายของตอนนี้ครับลูฟี่นี่ก็ยังคงแบบกระหน่ำซัดไคโดครับผมด้วยการใช้หมัดปืนกลของยางยืดครับผมซัดไคโดแบบรัวๆเลยครับซัดแบบหน้าหันแล้วคือแบบโอ้โหดูแล้วดูเอฟเฟกต์ดิ ความแตกต่างระหว่างอนิเมะกับมังงะคืออนิเมะคือมันบิ้วดีมากอ่ะก็จะไหมหมัดของลูฟี่แม่งมาเป็นฝนเลยก็จะแบบมาเป็นห่าฝนเลยอ่ะซัดไคโดตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามนะก็จะเป็นฉากต่อสู้เดือดๆอะไรกันไปครับในอนิเมะตอนล่าสุดนี้ครับอย่างที่บอกไปครับว่าเป็นฉากต่อสู้ที่ค่อนข้างมันครับแฟนๆวันพีซก็รู้สึกว่าโอ้โหงานดีแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าได้ดู เดอะมูฟวี่ กันทุกอาทิตย์เลยนะผมแสงสีเสียงนะครับก็ยังคงจัดเต็มอยู่ดีนะสำหรับตอนนี้นะ แต่เสียดายนะผม เดอะมูฟวี่ รายสัปดาห์นี้สั้นไปนิดนึงอะเออตอนละประมาณยี่สิบนาทีนะ เอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากบิ้วเต็มๆอยากได้อรรถรสเต็มๆเนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าเออเราดูไปแล้วใช่ไหมนะครับพอการต่อสู้มันจบเงี้ยจบภาคเรามาย้อนดูใหม่นะเว้ยที่บนดาดฟ้านะเว้ยแล้วก็แบบไล่เก็บยาวไปเลยอ่ะเก็บรายละเอียดยาวเลยเหมือนจะได้ดู เดอะมูฟวี่ ของแท้จริงนะเว้ยวันนั้นแบบปิดบ้านปิดช่องแล้วก็นั่งดูทีวีกันยาวๆไปเลยเงี้ยผมเออเปิดแอปดูนะครับผมรับรองเป็นอะไรที่บันเทิงเริงใจสุดๆนะเป๊ปซี่สักขวดนะครับผมขนมสัก สองสาม ถุงนะครับนั่งเอาเท้าพาดโซฟาเป็นวันหยุดโง่ๆสักวันนึงครับดูวันพีซแม่งยิงยาวไปเลยนะครับผม ก็คงจะเป็นวันที่มีความสุขมากๆวันหนึ่งนะผมในวันที่อนิเมะภาควาโนะจบแล้วแล้วเราก็กลับมาย้อนดูอีกครั้งหนึ่งนะสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทีมงานอนิเมะด้วยครับการที่ทำงานที่มันมีคุณภาพแบบนี้ครับผมโหและทำกันทุกสัปดาห์นะมันเหนื่อยสายตัวแทบขาดกันอยู่แล้วแน่นอนนะเออขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆเลยนะผมเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ